อันนี้ก็อัดรายการครับ ก็ ตำส้มตำปกติครับ ที่เห็นอยู่ฝั่งนู้นก็ น้องตีโจ๊กกับโจ๊กครับ นั่นรอ กิน ก็ทำกินทุกวันเลยครับ บางทีก็ชิงร้อยบางทีก็ซุปเปอร์หม่ำวันนี้โจ๊กกับโจ๊กครับ ซุปเปอร์โจ๊กก็มีวันนี้มีคุณส้ม แล้วก็ไอ้เหลือเฟือไอ้ตลกหน้าเหมือนหม่ำ ไม่ไม่ค่อยมีงานหรอกตัวนี้ ทำกินทุกวันนะครับ วันนี้ก็มีส้มตำ แล้วก็มีในตำนั้นก็ไปแบ่งให้อาจารย์สลาด้วยนะคุณสุนารีด้วย ก็ไม่ค่อยได้ซื้อกับข้าวนะครับอาจารย์สลากับคุณสุนารีคุณขี้เหนียวครับ เอาเอาไปให้เขา เป็น อาจารย์ เอ่อ คอมเมนต์เขาเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียกอะไร competitor อะไรสักอย่างนึงนี่แหละ ทำกินทุกรายการครับไม่ค่อยได้กินข้าวกล่องข้าวอะไรแล้วครับมันไม่อร่อย ต้องเผ็ดๆนำๆครับ นี่ก็รอกินนะครับ ใช้คำว่ารอกินก็ก็คงจะสุภาพไปนิดนึงคือ ก็คือรอแดกนั่นแหละครับ นั่งมอง อ่ารอกินน่ะรอกินแถวบ้านก็ถ้า ถ้าเป็นเป็นเป็นพี่ก็รอกินถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือ คือรอทานรอทานแต่เป็นเพื่อนกันก็คือ คือรอแดกครับ อืมนี่ใส่ ไปแล้วมะละกอ ครับ นี่ใส่ไป กินเยอะครับ นี่พวกมึงไม่คิดที่จะมา ช่วยเหี้ยอะไรกูเลยเหรอเนี่ย เงียบกิ๊บครับไม่มีเสียงตอบรับเหมือนสายหลุดอ่ะ อืมมีเสียงหัวเราะ นิดๆหน่อยๆใส่ถั่วนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับถั่วและอย่าไปใส่ครับ อันนี้สกสกปรก ถั่วและสกปรก น้ำท่าไม่ค่อยอาบ ถั่วงอกก็ไม่มีแล้วซุปเปอร์มัน ไป นี่มะนาว มะนาวปาดไปแล้ว ใส่ โอ้โหรอรอแดกจริง ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ คิดว่าจะช่วยเลยอะ เงียบดีเนาะ เหมือนกูพูดอยู่คนเดียว อืมอันนี้ก็มะเขือเทศครับ มะเขือเทศนี่ ก็ไหว้ทุกวันแล้วครับพระมะเขือพระพระเทศยังไหว้เลย เอาไหว้มะเขือเทศก่อนไม่รู้ฮาหรือเปล่า เนี่ยก็ไม่ค่อยคม อืมคมเหมือนกันแต่คมระบวย เฮ้ย พวกมึงก็นั่งมองกูเฉยมันก็ไม่ได้ ยกจอกยกจานมาช่วยกูจริงๆนะขนาดกูพูดขนาดนี้แล้ว โอ้ อือ เออ รอกินจริงๆ เอ้ย นี่ก็อาจารย์ติ๊กนะครับ มองเหมือนกัน ติ๊กติ๊กตุ๊กนะครับนี่พี่น้องกัน นี่มือกลองวงสังทองนะเนี่ย สังทองสีใสสมัยก่อนเนี่ย คนนี้ รุ่นมืดไข่มุก นี่น้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่ไป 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 ปึ๊บเรียบร้อยอันนี้ขาดไม่ได้นะ นี่ ใส่ไป นี่ ชูรสครับ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ใส่น้ำตาลแทน อืม ครับสี่ช้อนโต๊ะ อืม เรียบร้อย นั่งเงียบจริงๆนะไม่ได้มา ดูสีสันครับ อืม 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 อ่ะ พอกระเทินใส่เบิดซะไป ไม่มึง
หม่ำมาแล้วครับ
เอออ้าวคุณเหลือเฟือมาพอดีเลยไอ้มัมไอ้มัมมานั่งนั่ง
หม่ำมาแล้วครับ
เฮ็ดหยังเหรอเหลือเฟือ
เออเดี๋ยวตำงงนะมัมเว้ยแมนแมนอืม มามา มาอีกคนมานั่งดูอีกแล้ว บ่ได้มาซอยอย่างเลยโกรธแมงเลย อ่ะ
หกไงเหรอ
มากินข้าวกันเนี่ย เออทุกท่านครับเออ เออทุกท่านครับ เออเชิญแดกกันได้แล้วครับเชิญครับเชิญทุกคนเลยครับเชิญตักข้าวเลยครับ เชิญนะครับ
มีอะไรมีอะไรมีอะไรช่วยไหม
คุณพ่อมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
เสร็จแล้วไอ้เหี้ย ไม่ช่วยพ่อมึงเนี่ยเสร็จแล้ว กูจะเผาอยู่แล้ว
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
หกไง
อ่ะ แกะเนี่ยแกะนี่ใส่ใส่จานเนี่ย มาตักข้าว
ใส่ ตักข้าว
มาตักข้าว
ไส้กรอกครับ
ไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อ
เอาแกะถุงเดียวไหม เหมือนกันไหมครับ
อ่าไอ้ข้าวหมูกับเนื้ออันนี้
อ๋อ
เอาไปวางฝั่งโน้น
ครับ
ตักข้าวเลยครับคุณประวิตร อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย เอาใส่ด้วยกันเลย
เอาใส่ด้วยกันเลย
ไม่ใช่ เออใส่ด้วยกันเออ ไม่ใช่ใส่ด้วยกัน
อย่างนี้แหละ
ทั้งหมด
อย่างนี้แหละ
ไม่ใช่โอ๊ย คนละอันคนละอันกันใส่จานนี้อืมนั่นแหละอืม ใส่จานนี้ออกมาอ่า ตักข้าวเนื้อเป็นเนื้อหมูเป็นหมูเอาไปตักข้าว
ดิก
อ่ะ
ดิก
อ่าครับทานข้าวครับ
เอาหมดเลย